อ๋อโอเคโอเคโอเค
หมอพร้อมนะ
เลือกคำถามเดียวกันเราแหละ
หมอลำสาวก้อยลาก้อยชาลินีทำไมกลับมาเป็นนางเอกหมอลำร่วมกับบอสโจอีกครั้งเออ
ก้อยชาลินี อ่านเวอร์อ่านเวอร์
ค่ะ ก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะจากบอสโจแล้วก็เฮียหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เฮียหน่อยบอกว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมเหมือนนางเอกหมอลำทั่วไปอะค่ะ ใช่ค่ะ อยากให้
คือคือ
เรามองเรามอง
แฟนๆได้ชมกัน
ไม่เหมือนเดิมยังไงคะ
เขาเขาได้บอกไหมคะว่ามันยังไงบ้างอะไร
ไม่เหมือนเดิม
อาจจะมีความพิเศษมากกว่านั้นนะคะ
เงี้ย
เรื่องโชว์เรื่องลำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่ทางหมอลำเริ่มดังขึ้นเรามีความรู้สึกไง
ก็รู้รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากให้แฟนๆทางบ้าน แฟนๆหมอลำได้ติดตามค่ะตอนวันเปิดฤดูกาลวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด สิงหานี้ค่ะ
อ่ะจริงๆแล้วก้อยมองว่าตัวเองแบบทำไมถึงเลือกที่จะกลับมา
ตอนที่
เป็นนางเอกหมอลำเพราะว่าเราเคยก้าวออกไปที่เป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว
มันตัดสินใจนานไหม
ค่ะ
ใช่
คะ
เอาตรงๆ หนูก็เคยเคยบอกแล้วก็เคยพูดตลอดว่าเราเราเกิดมาจากการเป็นหมอลำค่ะ คนรู้จักหนูเพราะว่าหนูเป็นหมอลำยังไงสักวันหนึ่งหนูก็ต้องได้กลับมาค่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากเลยค่ะ คือคุยกันตกลงกันวันเดียวแล้วก็ตอนเย็นวันเปิดปิดปิดวงของสาวน้อยค่ะ ก็เลยได้ไปขึ้นเลยค่ะ
จริงๆ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับแฟนๆ ด้วย แล้วเราเห็น feedback กลับมาไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะทุกคนแบบต้อนรับการกลับมาอะไรเงี้ย
อืมแบบยอมรับการกลับมาของเรา
ก็ feedback ก็ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยค่ะ ว่าหนูจะกลับไปใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แจ้งใครด้วย
ไม่ได้แจ้งใครเลยค่ะ ไม่ได้บอกใครเลยค่ะ
แต่เราได้อ่าน feedback ไหมฮะ
แล้วเรา
ค่ะ
ได้อ่าน feedback ของแฟนๆ ไหมอะไรเงี้ย
ได้อ่านค่ะ ก็รู้เอ่อคนทุกคนก็แฟนคลับแฟนเพลงก็ร่วมยินดีค่ะ
ถือว่าเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์
<laughs> จะว่าทวงบัลลังก์ไหมนี่
อ่าทวงบัลลังก์นางเอกนางเอกเบอร์ต้นๆอ่านางเอกหมอลำเบอร์
เออ
ยัง
ต้น
ยังหนูยังไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกหมอลำเบอร์ต้นๆหรือว่าทวงบัลลังก์เลยค่ะ <laughs> แค่กลับมาทำอ่าความฝันแล้วก็ความสุขของตัวเองค่ะ แล้วก็พ่อกับแม่ก็อยากเห็นหนูแบบใส่ชุดเพชรเหมือนเดิมแกจะพูดตลอดว่าแม่อยากเห็นอีหลาใส่ชุดเพชรคือเก่าแม่ว่าแบบนั้นงามกว่าเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ
ๆอย่างเฮียหน่อยเองก็ยกเราให้แบบ ให้เป็นแบบชูเป็นเป็นเป็นเบอร์หนึ่งของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ค่ะของสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยค่ะ ได้รับโอกาสดีๆค่ะ ได้รับโอกาสแล้วก็กลับมาครั้งนี้หนูมาใจมาเกินร้อยเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เห็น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 ว่าเราไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วข้อมือก็บาดมันหายได้ไง
อ๋อ วันวันก่อนหนูเล่นที่ชลบุรีค่ะ งานผลไม้ที่ชลบุรีค่ะ วันนั้นก็ฝนตกด้วย คือสร้อยข้อมือหนูอ่ะ เส้นนี้คือมันมันชอบหลุดอยู่แล้ว แต่หนูก็ไม่คิดว่ามันจะหลุดอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่มีคนแบบมาจับมือเยอะอะค่ะ
มันหายไปหลายวันไหมฮะ
วันวันเดียวเท่าวันเดียวหรือเปล่า เพราะว่าตอนเช้าอ่ะหนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็กลับมาขอนแก่นค่ะ มีคอนเสิร์ตต่อขอนแก่น
ใจเสียไหม
หนูจะร้องไห้ค่ะ มันพูดไม่ออกแบบ
เห็นเห็นว่าเรามีการบนหลวงพ่อศิลา
บนค่ะเพื่อน
บนบ้าน
เพื่อนเพื่อนบอกว่าลองบนกับอ่าหลวงปู่ดูสิเพราะว่าเผื่อได้คืนนะ แบบคนเกิดอุบัติเหตุเขาก็ยังไม่เป็นไรหนูก็เลยแบบอ่ะลองดูเผื่อเผื่อได้คืน
ตอนบนนี่คือบนกับรูปในโทรศัพท์
รูปในโทรศัพท์ฝากเปิด
แล้วก็บอกหลวงปู่เลย
หลวงปู่แบบหนูแบบทุกข์ใจมากเลยค่ะ หนูอยากได้สร้อยกลับมาเพราะว่าสร้อยเส้นนี้แบบมันมีความสำคัญกับหนูมากๆเลยค่ะ
แล้วพูดไหมครับว่าถ้าได้กลับมาแล้วถึงจะทำอะไรอะไร
อ่าหนูบอกว่าถ้าหนูได้สร้อยคืน หนูจะนำเงินไปถวายหลวงปู่สามพันบาทค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้ได้ไปได้ยังคะ
ยังเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้าอ่าคนทักมาว่าเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วหนูมีงานวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ไปค่ะ
ตอนเจอนี่คือสะดุ้งไหมคะ
ถ้ามีถ้ามีโอกาสจะ
สะดุ้งหนูร้องกรี๊ดเลยค่ะ ครับแบบโรงแรมแบบดังมากเลย
สร้อยไปอยู่ตรงไหนอะฮะ
อะไรนะคะ
สร้อยหายไปอยู่ตรงไหน
เขาบอกว่าเขาเต้นเต้นอยู่แล้วมันหล่นอยู่หน้าเวทีอะค่ะเพราะว่าเวทีมันสูง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนเก็บได้เหรอ
จริงๆ
มีคนเก็บได้ค่ะเอ่อพี่ผู้หญิงค่ะ พี่นัทค่ะนก
อ๋อ
จริงๆเราเราศรัทธาในตัวหลวงหลวงหลวงปู่ศิลายังไงบ้างลูก
ก็ศรัทธาศรัทธาค่ะ แล้วยิ่งแบบแบบนี้ยิ่งแบบว่ายิ่งศรัทธาหนักเข้าไปอีกเลยค่ะขนลุกเลย
สร้อยข้อมือนี่เราซื้อเองหรือว่ามีคนที่สุดซื้อให้
ค่ะ มีคนซื้อให้ค่ะ <laughs> ใช
อ๋ อ่
เออจะ
ตอนแรกแบบมีทำใจไหมว่าเฮ้ยถ้าหายไปแล้วเราจะยังไง
หนูทำใจไปแล้วเมื่อคืนพอนอนก็ไม่หลับแบบไปร้องเพลงอย่างเงี้ยก็แบบกระวนกระวายใจทำยังไงดี
เออ
เพราะว่ามันก็ราคามันก็สูงอยู่ค่ะ แต่มันมันมัน
เหมือนขวัญหายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจหนูอะค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ให้ผู้ใหญ่เตรียมประสานเพื่อเข้าไปกราบหลวงปู่หรือยังคะ
ยังเลยค่ะ หนูยังไม่ได้โพสต์อะไรแค่โพสต์แบบว่าเจอสร้อยแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโอกาสแบบไปรำถวายเสียงให้หลวงปู่ฟังไหมอะไรเงี้ย
อยากไปอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จงานตรงนี้ว่าจะไปอยู่ค่ะ
ก็จะถวายเสียงให้หลวงปู่ศิลาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอีกประเด็นหนึ่งที่โบกัส
อ่ะ นิดหน่อยสมมติกลับมาร่วมวงครั้งนี้คิดว่าเราควรจะมีปัญหามันเยอะไหมอะไรเงี้ยขออนุญาตถาม
อ่าปัญหาไม่มีนะคะ ใช่ค่ะ
แน่นอนพอกลับมารอบนี้ได้คุยเรื่องสัญญากับวัดโจไหมคะ
ได้คุยค่ะ
แบบว่าเซ็นสัญญาแล้วตอนนี้
อ่าเรื่องเซ็นสัญญาไม่ได้เซ็นสัญญาค่ะอ่าสัญญาใจมากกว่าเนาะเพราะว่าหนูก็มีผู้จัดการเป็นพี่ต้อมอะค่ะ
อ๋อ
ทุกคนจะรู้จักในแบบโซเชียลดีว่าเป็นน้าต้อมอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นสัญญาใจ เพราะว่ารอบนี้มาหนูบอกแล้วว่าหนูเกินร้อยสุดๆค่ะ หนูจะไม่ทำให้แฟนคลับแฟนเพลงผิดหวังค่ะ
อืมกับคำถามที่มันก็มีดราม่าบอกว่าเหมือนเราไปเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเราไม่รอดแล้วก็ต้องกลับมาแบบซบพ่อโจอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมหนูว่ามันมันมันไม่เกี่ยวกับตรงนั้นนะคะ เพราะว่าหนูเคยบอกไปแล้วว่า
อืม
การเป็นหมอลำหนูเกิดมาจากนางเอกหมอลำยังไงหนูก็ต้องกลับมาเป็นหมอลำเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าตรงนั้นไม่ดีนะคะ แต่เรามีผู้ใหญ่อยู่ข้างหลังเราเป็นกองทัพหน้าให้เรามันก็จะดีกว่าที่เราไปสู้คนเดียวค่ะ
อืม
อาทิตย์ที่พอเราเปิดวงแล้วงานที่เรารับไว้ตอนที่เราเป็นศิลปินเดี่ยวมันยังไงคะ
ก็จะอ่าพี่ต้อมบอกว่าก็จะเคลียร์ค่ะ อันไหนเคลียร์ได้ก็จะเคลียร์อันไหนเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องไปอะค่ะ ใช่
อยากจะบอกอะไรครับพ่อโจครับ
ก็อยากจะบอกอ่าบอสอ่าบอสโจนะคะ หรือว่าพ่อโจนะคะ กลับมาครั้งนี้คือหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พ่อโจบอก พ่อโจบอกอะไรเราไหมวันที่แบบกลับมากลับมาเป็นลูกพ่อโจเหมือนเดิมอะไรได้แบบได้คุยเปิดใจคุยอะไรกันบ้างลูก
แกก็บอกว่าเฮงเฮงปังปังดังรวยไปด้วยกันค่ะ
เอ
ค่ะ
วางแผนเป็นนางเอกแบบยังไงบ้างแบบเหมือนคิดคิด
อ
character ตัวเองไว้ไหมว่ามาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์จะต้องแบบอะไรยังไงเนี่ยมืองตัวเองไว้ยังไงบ้างลูก
อ ม ได้ได้แอบคุยกับเฮียหน่อยนิดนึงนะคะ
อ่า
เพราะว่าเฮียเฮียหน่อยบอกว่าอยากลองเปลี่ยนลุคดูไหมแบบนิดนึงแบบแซบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอรอติดตามค่ะ
อ่า
มันเห็นลุคใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นลุคใหม่เพราะว่าลุคที่ผ่านมาอ่าที่ทุกคนเคยเห็นคือแบบเรียบร้อยพูดน้อยหวานๆคือรอบนี้ก็
หวานหวาน ดูได้ อาจจะ
นิดนึงค่ะซนๆนิดนึง
สนนิดนึงแอ บ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าโอเคให้ฝากเลยค่ะอ่านามสกุลใหม่เนาะก้อยชาลินีสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
ค่ะ ขอฝากนามสกุลใหม่นะคะ ก้อยชาลินีสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ